สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระนะฮะสาระน้อยๆโม้เยอะๆแล้วก็ เล็บนิ้วมือดำๆนะฮะ <laughs> โอ้ย เชิบเชิบ <coughs> บรรยากาศนี่ฝนเพิ่งตกเพิ่งหยุดนะฮะ ฝนตกเพิ่งหยุด นี่ ให้ดูบรรยากาศเลย นะฮะ หลังคาหัวพี่น้องนะครับหลังคารั่วฝนเพิ่งหยุดตก นะฮะพายุฤดูร้อนเข้าแล้วก็พัดสังกะสีเห็นไหมนี่ พะเงิบพะเงิบอยู่นี่ นะครับผมอ้าว โอเค มาเราก็ มาดู พระของเราต่อนะครับมาดู พระของเราต่อดีกว่านะครับผมวันนี้ก็เป็น <coughs> รูปหล่อ ช่วงนี้ชมรูปหล่อไปก่อนนะฮะ แว้นฟอหล่อเฟี้ยวนะครับ แฟบนะฮะชัดไหม เดี๋ยว ตั้งองศาใหม่ก่อน อ่ะ โอเคชัดไหมครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับอันนี้ ดูเหมือนจะคล้ายท้าวเวสสุวรรณเนาะนะฮะดูเหมือน จะคล้าย มันผมว่าก็ท้าวเวสสุวรรณแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าเป็นอะไรบ้างแต่ว่าเป็นพิมพ์สีหน้า นะครับ นี่ ปึ๊บอย่างนี้เลย เป็นหล่อโบราณ นะครับนี่หล่อโบราณสีหน้าอย่างนี้เลย ถือกระบองนะครับ ด้านนี้ก็เป็นอีกหน้าหนึ่ง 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 เป็นยักษ์นะครับเป็นยักษ์เป็นคล้ายๆท้าวเวสสุวรรณนั่นแหละนะครับผม ปึ๊บข้างล่างก็จะมีชื่อนะ ท้าวอะไรเนี่ย <coughs> วิรูปักษ์ อะไรบ้างนี่แหละผมอ่านไม่ค่อยออกเดี๋ยว นี่ประมาณนี้นะครับผมก็ เป็นรูปหล่อนะครับก็น่าจะ <coughs> ไว้วางบนหิ้งนั่นแหละ นะครับไม่น่าจะเหมาะกับการแขวนเนาะหรือใครจะแขวนก็ได้ใครที่กลัวผีแขวนก็ได้นะครับผมอันนี้ ตามข้อมูลที่แรกผมนึกว่าเป็นงานสนามนะเป็นของแบบว่า ของโรงงานอ่ะของหล่อขึ้นมาเป็นของโรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าใน ข้อมูลอินเทอร์เน็ตเขาก็มีอยู่นะครับผม ในข้อมูลอินเทอร์เน็ตเขาจะเรียกว่า ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นะครับท้าวจตุโลกบาลสี่นะหน้าองค์ใหญ่ นี่ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับ วัด เกตุม วัดเกตุมนะฮะเขาบอกเป็นของวัดเกตุม นะครับแต่ไม่รู้ว่า ยังไงเกตุมวัดเกต อะไรวัดเกตุม สมุทรสาครสมุทรสงครามอะไรแถวๆนั้นแหละนะครับผม เขาเรียกว่าท้าวจตุโลกบาลวัด เกต เกตะ เกตุมะวดี นะครับผมประกอบด้วยท้าวตะรัต ท้าวตะรัตนะครับ1ท้าวตะรัตนะครับ2ท้าววิลู6นะครับ3ท้าววิรูปักนะครับ ก็4ก็ท้าวกุเวนหรือท้าวเวสสุวรรณ นะครับท้าวจตุโลกบาลทั้ง4เนี่ยเป็นเทวดาที่รักษาทุกสุขของโลกมนุษย์ไว้ทั้ง4ทิศ นะครับและก็ทำหน้าที่ป้องกันอันตรายที่จะเกิดแก่มนุษย์โลกทั้งหลายท้าวจตุโลกบาลทั้ง4องค์ประกอบด้วยท้าว <coughs> ทะตะรัต เป็นผู้ใหญ่ด้านทิศตะวันออกรูปร่างสูงโปร่งและสูงกว่าทุกองค์ใน4องค์นี้นะครับผม นะครับ สูงกว่าทุกองค์ในสี่เท้าจตุโลกบาลมีผิวกายสีเขียว มือซ้ายถือพินมือขวาดีดพินเอา พวกคนทันเนี่ยนะฮะเป็นมีพวกคนทันเป็นบริวารนะครับแต่อันนี้ไม่ได้มีนะ อันนี้เนี่ยเขาก็แค่มีกระบองเฉยๆไม่ได้มี ถือพินถืออะไร นะครับแต่ถ้าเป็นเห็นเป็นถือพินเนี่ยเขาบอกเป็นมีไอ้คนทันเป็นบริวารนะครับท้าววิรูหกเป็นผู้ใหญ่ด้าน เป็นผู้เป็นใหญ่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ <laughs> ผู้เป็นใหญ่นะครับด้านทิศใต้รูปกายสีขาวรูปร่างสมส่วนงดงามมีหน้าแดงมือซ้ายมีงูเลื้อยพันฝ่ามือจับคองูไว้มือขวาถือพระขรรค์มีมงกุฎประดับด้วยรูปนาคและมีพวกอสูรเป็นบริวารนะครับ สามเท้าวิรูปักษ์ผู้เป็นใหญ่ด้านทิศตะวันตกมีรูปกายสีขาวรูปร่างอ้วนใหญ่เหมือนกระพร้อมใส่ข้าว ท้องป่องพุงใหญ่คอก็สั้นหัวโตฟันขาวเขี้ยวงง ออกจากปากมีริมฝีปากนูนตาใหญ่มากขาสั้น กำยำล่ำสันมือซ้ายถือธนูทรงอาภรณ์สีแดงเลือดมีฝูงนาคเป็นบริวาร อันนี้เขาก็นิยามรูปพรรณสันฐานเนาะแต่ว่า รูปที่ทำจำลองเนี่ยไม่ได้มีนะครับก็เป็นแค่ว่าเป็นรูปยักษ์แล้วก็ มีสีหน้าเฉยๆ นะครับสีคือท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณนั่นแหละผู้เป็นใหญ่ด้านทิศเหนือนะครับเป็นยักษ์สามขา เอาเป็นยักษ์สามขาว่างั้น นะฮะเป็นยักษ์สามขามีฟัน8ซี่มี4กรพระวรกายขาวกระจ่างสวมอาภรณ์งดงามมีมงกุฎ เป็นน้ำเต้าทรงอยู่บนพระเศียรแต่มีรูปกายพิการร่างกายกำยำล่ำสันดูแข็งแรง รูปร่างสมส่วนมือขวาถือกระบองยาว พวกยักษ์มีพวกยักษ์เป็นบริวารนี่ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็น ไม่ใช่นะอันนี้เป็นเท้า อะไรเนี่ยท้าวทัตตลัต อันนี้ท้าววิ ลูหก อันนี้ท้าวกูเวน นี่ท้าวเวสสุวรรณฝั่งนี้ท้าวกูเวนฝั่งนี้ นะครับ เขาก็จำลองนั่นแหละนะครับ จำลองเป็นการทำปั้นแล้วก็มีชื่อทั้งสี่ด้านทั้งสี่หน้าแต่ว่าเขาคงไม่ได้ปั้นแบบ ไม่ได้หล่อแบบว่าถือนู่นถือนี่ถือเป็นทำเป็นแค่รูปยักษ์แล้วก็ทำเป็น สี่หน้า นะครับผมท้าวเวสสุวรรณ นะครับผมมียักษ์เป็นบริวารโดยมีท้าวเวสสุวรรณเป็นหัวหน้าหรือเป็นอธิบดีแห่งอสูรหรือยักษ์ นะครับหรือเป็นเจ้าแห่งผีนี่แหละเรียกง่ายๆนายผี <laughs> เรียกง่ายว่าเป็นนายผีว่างั้นนะครับ เป็นหนึ่งในบรรดาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ผู้ คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา นะครับชั้นเป็นสวรรค์นะฮะสวรรค์มีอยู่กี่ชั้นน่ะชั้นจตุมหาราชิกา ซึ่งมีท้าวมหาราชทั้งสี่ปกครองคือท้าวทัตตลัทธะท้าววิลูหกะท้าววิรูปักขะและท้าวเวสสุวรรณ นะครับก็เป็นตำนานเป็นความเชื่อเนาะนะครับ ประจำสิ่งต่างๆประจำทิศต่างๆไม่ใช่สิ่งต่างๆโอ้ยพูดผิดพูดถูกอยู่ ประจำทิศต่างๆทั้งสี่ทิศโดยเฉพาะท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวนเป็นใหญ่ปกครองบริวารทางทิศเหนือ หรือ ทิศเหนือว่ากัน ว่าอาณาเขตที่ท้าว ดูแลปกครองรับผิดชอบมีอาณาเขตใหญ่โตมหาศาลกว้างขวางและเป็นใหญ่ หัวหน้าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เก่งกว่าท้าวมหาราชองค์อื่น ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งขุมทรัพย์เป็นมหาเทพแห่งความร่ำรวยมั่งคั่งรักษาสมบัติของเทวโลก ทั้งเป็นเจ้านายปกครองดูแลพวกยักษ์ภูตผีปีศาจทั้งปวงในคัมภีร์เทวภูมิกล่าวไว้ว่าท้าวเวสสุวรรณได้บำเพ็ญบารมีมาหลายพันปี รับพรจากพระศิวะพระอิศวรนะครับรับพรจากพระอิศวรพระพรหมให้เป็นเทพแห่งความร่ำรวยนอกจากนี้หน้าที่ของท้าว นะครับท้าวเธอมีมากมายเช่น การดูแลปก คุ้มครองพุทธศาสนาปกป้องคุ้มครองผู้นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมปฏิบัติพระกรรมฐานเป็นต้นในคัมภีร์โบราณได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนาให้บูชา รูปท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวนเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับผมอ่ะ นะครับก็เป็น เขาเรียกอะไร เป็นผู้ปกปักรักษาสุขทุกข์ ของโลกมนุษย์นี่แหละ นะครับ นะครับ เขาเรียกอะไรรักษา สุขทุกข์ดูแล เกี่ยวกับโลกนะฮะ ทั้ง มวลทั้งหลายนี่แหละ นะครับ แล้วก็ป้องกันนะครับป้องกันส่วนมากก็ท้าวเวสสุวรรณก็ผีกลัวนะครับป้องกันผีใครกลัวผีก็เอาไป เขาเรียกอะไรนำไปบูชานะครับก็ประมาณไม่ใช่ว่ากันแค่ผีนะก็บอกว่ามีโชคมีลาภด้วย นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหล่อโบราณนะครับผมนี่ งานก็ศิลป์ก็จะประมาณนี้นะครับนี่แต่ละองค์ นะครับเขาก็จัดจำลองมาประมาณนี้แหละเนาะ นี่ นะครับ ตามที่ข้อมูลเขาได้ลงไว้เนาะประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับก็ไปดูในเว็บก็ไม่มีราคานะครับราคาหลักสิบหลักร้อยเพราะว่าคนส่วนมากเขาก็จะ นิยมพระเครื่องกันถ้าเป็นรูปหล่อแบบนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ส่วนมากเห็นเขานิยมเป็นเหรียญนะเหรียญจำปี เหรียญดอกจำปีออกจากวัด จุฬามณีอ่ะนะฮะของวัดจุฬามณีที่ดังๆกันท้าวเวสสุวรรณอ่ะแต่ว่าก็เห็นออกหลายวัดอยู่ ก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบงานศิลป์แบบไหนพิธีไหนการบวงสรวงยังไงก็ไปศึกษาอีกทีส่วนอันนี้ก็ นะฮะก็เห็นอยู่ในเว็บนะฮะอันนี้ก็น่าจะใช้การตั้งบนพานแล้วก็บูชานี่แหละองค์อย่างเงี้ยนะฮะ ตั้งบนพานอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ กราบไหว้แล้วก็บูชา นะครับส่วนวิธีการบูชา เป็นอย่างไรผมก็ไม่ได้ทราบเพราะว่าผมไม่เขาเรียกอะไรไม่ค่อยได้ศึกษาทางด้านนี้นะครับ ผมก็มีแต่ไหว้แต่พระ <laughs> ส่วนมากเครื่องรางประเภทนี้นี่ไม่คือผมไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือไปเห็นแล้วก็แปลกดี ก็ไม่รู้จักนั่นแหละก็เลยนำมาด้วยนะฮะแล้วก็มาดูก็เขาเขียนว่าเป็นท้าว จตุโลกบาลทั้ง4นะครับเขาก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นยักษ์นะครับเป็นยักษ์หรือผู้เป็นผู้ปกครอง เขาเรียกอะไร ดูแล มนุษย์นะครับแล้วก็ดูแลเขาเรียกอะไรนะสมบัติของเทวโลก นะครับสมบัติของเทวโลก นะครับผมผู้ใดบูชาก็ในคัมภีร์โบราณก็บอกไว้แหละผู้ใดบูชาก็ ได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดหวังความเจริญลาภยศทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนาให้บูชารูปท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร แต่อันนี้เป็นท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะครับผม ก็บูชาในองค์เดียวก็มีทั้ง4องค์เทพเลยนะครับผม4องค์เทพเลย นะครับ ก็ ส่วนการบวงสรวงบูชาเป็นอย่างไรผมก็ไม่ได้ทราบเหมือนกันนะครับก็ลองไปศึกษาอีกทีว่าผมไม่ได้ <laughs> เก่งไม่ได้เรียกไม่ได้ศึกษาทางด้านนี้มีแต่ว่าสวดมนต์ไหว้พระทำบุญตักบาตรเฉยๆนะครับผมอ้าวใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังกันได้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้นะฮะนี่งานหล่อโบราณคล้ายๆงานสนามนะแต่ว่าในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเขาก็ลงเป็นวัดอะไรนี่แหละนะครับที่ผม พูดไปเมื่อกี้วัดจาตุตุมอะไรเนี่ยวัดมาตุมอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ นะฮะนี่ นะครับนี่ แบบนี้นะครับผมเอ้า ราคาไม่มีนะครับราคาหลัก ถ้าในสนามก็หลัก10นั่นแหละแต่ถ้าเป็นตามเพจก็หลักร้อย200 300 100 200 300 300แล้วแต่จะตกลงกันแล้วแต่มือขายด้วยนะครับนี่เป็นแบบนี้เนาะ นะครับเอ้านะครับเป็น คลิปทำเขาเรียกอะไรนะดูเล่นๆดูเพลินๆนะครับดูเป็นเขาเรียกว่า ดูเป็นข้อมูลองค์ประกอบก็แล้วกันนะครับว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรก็แล้วกันแล้วก็ความหมายในการจัดสร้าง นะครับการบูชาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะบูชาเทพแบบไหนนะครับหรือเราจะบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความศรัทธาเนาะนะครับผมอ้าวโอเค นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ